สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีนะคะ วันนี้มาเจอกันเช้าเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ เดือนมีนาคม 2567 นะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสี สวยๆ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ราคาแบบเบาๆจับต้องได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าราคา 70 บาททุกอย่างทุกกระถางกันเลยนะคะ วันนี้เนาะค่าส่งป้านันก็จะให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ เหมาอยู่ที่ 70 บาท ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ เหมาอยู่ที่ 70 บาท ซื้อกี่กระถางก็ 70 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าส่งปน EMS ให้นะคะ เพื่อนๆท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ถ้าถูกใจคลิปหรือว่ามี ถูกตาถูกใจแต่ยังไม่พร้อมเรื่องเงิน ก็กดติดตามไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋ากดติดตามไว้เดี๋ยวป้านันก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะราคา70 บาท ราคาวันนี้ก็ป้านันจะให้ 70 บาททุกอย่างทุกต้นทุกกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลย จับต้นอะไรก็ 70 บาทกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลยจัมโบ้จัมโบ้เลยวันนี้พิเศษพิเศษให้นะคะสำหรับเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะว่างๆก็มาดูคลิปดูบอนสีสวยๆเอาไปปลูกตกแต่งสวนนะคะ ไป เพิ่มสีสันของบ้านเนาะให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ ก็เอามารับชมแล้วก็ถ้า เตรียมสมุดปากกา ถ้าถูกใจต้นไหนก็จดชื่อบอนโทรหาได้เลยนะคะ จัดวันจัดส่งก็ วันจันทร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าวันจันทร์วันนี้วันอาทิตย์เนาะป้านันก็จะรับยอดไว้แล้วก็จะจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต้นแรกเลยต้นแรกเลยป้านันเอา อัมพรอัมพรให้เลยนะคะ ใบดกๆใบสวยๆกัดสีสวยๆกันเลย70 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า70 บาท70 บาทนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเอาไปทำฟอร์มกอ เอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า3ต้นนี้สวยมากเลย ถ้าว่าพูดถึงรวมกัน3ต้นนะคะ อันนี้ป้านันจะจับให้ดูเนาะเพราะป้านันไม่ได้คัดต้นไม้นะคะ วันนี้ป้านันไม่ได้คัดต้นไม้ มาพูดเอาในอ่างในตู้กันเลยไซส์ใหญ่ๆสวยๆความสูงประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อนๆจ๋าความสูง1ไม้บรรทัดป้านันให้70 บาท เพื่อนๆเอาไปก็ไปจัดใส่กระถางจัดนั่นเอาเองเลยเนาะจะใส่กระถางกลมหรือกระถางยาวจัดการกันเลยนะคะ สวยๆไซส์แข็งแรง ดินที่ของป้านันนี่เขายังไม่หมดอายุนะคะ ยังมีคุณภาพอยู่ยังดีอยู่เพื่อนๆท่านใดเอาไปก็ไม่ต้องถึงกับ ละเปลี่ยนดินนะคะ คือจับไปคว่ำแล้วก็ไปตั้งวางได้เลย ถ้าจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นต่อมาต้นต่อมา อันนี้จะเป็นทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ก็70บาทแข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋า70บาทนะคะ สวยๆกันเลยทับทิมเมืองจันทร์70บาท นี่ป้านันจะเอาไซส์แบบใหญ่ๆมาให้เลย อันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่ สีเขียวเหนียวซับนะคะเพื่อนๆจ๋าสีเขียวเหนียวซับต้นใหญ่อลังการ70บาทราคานี้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีก็รีบกันเลยนะคะ70บาทนะคะใหญ่ๆกันเลย มีหลายต้นนะคะแต่ป้านันจะหยิบแค่ต้นเดียวเนาะอันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าป้านันก็ให้70บาทนะคะรวยล้นฟ้าไทยนะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็น <coughs> บางใหญ่ บางใหญ่ก็ไซส์ใหญ่จริงๆให้70บาทนะคะเขาอยู่ในกลุ่ม100หมดนะแต่วันนี้ป้านันมาทำโปร70นะคะมาทำโปร70ให้เพื่อนๆอีกนะคะวันนี้เนาะ70บาททุกอย่างทุกกระถางนะคะวันนี้เนาะ ใครอยากได้ทำฟอร์มกอนะคะจัดการกันเลย อันนี้จะเป็น ง้าวกวนอูง้าวกวนอูใบดกๆไซส์ใหญ่ๆกันเลย70บาทนะคะ ง้าวกวนอู ต่อมาอันนี้จะเป็นหนุมานหนุมานเข้าเฝ้านะคะเพื่อนๆจ๋าหนุมานเข้าเฝ้านี่นะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยแข็งแรงแข็งแรง70บาทนะคะ70บาทกันเลย นี่นะคะใบเขาใหญ่อย่างนี้เลย70บาทเอาไปทำฟอร์มกอนี่สวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋าสีหวานแหววขนาดนี้นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีก็ให้70บาทไก่เศรษฐี อันนี้จะเป็นมนสวรรค์มนสวรรค์ก็70บาทมีแต่ไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วแข็งแรงมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็น หมอ ยอดเดชหมอยอดเดชนะคะ70บาทความสูง เกือบอันนี้ไม้มันโอ้โหตายห่าเลยหักเลยนั่น เดี๋ยวหักป้านันก็เด็ดมันซะเลย หักมาเดี๋ยวป้านันเอาไปจิ้มจิ้มไว้ คอยดูกันว่ามันจะติดไหมเดี๋ยวป้านันเอาไปแยกไว้ หักเลย อันนี้จะเป็นนางสวหะนางสวหะนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี่ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ เดี๋ยวป้านันเอาออกมาจับให้ดูก่อน นี่ต้องเอาไม้ค้ำเลยใบใหญ่ๆต้อง แบบไซส์แบบกัดสีสวยๆกันเลยนะคะนางสวหะนะคะ70บาท ต้นต่อมาจะเป็น ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพไซส์ใหญ่ๆกันเลย70บาทนะคะตะวันชิงภพ ต้นนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย จะเป็นเจ้าปอแก้วหรือ เจ้าเวียงพิงป้านันลืมชื่ออีกแล้ว ให้อยู่ที่70 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามาใครอยากได้รีบทักมาเลยเป็นบอนใบกลมสีหวานๆนะคะ ให้70 บาทกันเลยจับอะไรก็70นะคะวันนี้เนาะ70กันเลยนี่อันนี้เยอะนะคะมนสวรรค์เยอะนะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลย วันนี้70 บาทโปร70 บาทนะคะ70 บาททุกกระถาง อันนี้จะเป็นไก่ชัยรัตน์ไก่ชัยรัตน์นะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นขุนสัน นี่อันนี้ขุนสันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ขุนสัน มีต้นอะไรแอบมาด้วยอันนี้น่าจะเป็น อะไรต้นนี้จะเป็น อะไรอีกเนาะฮะหนึ่งต้นแถมไป70 บาทนะคะขุนสัน นี่นะหมอยอดเดชอยู่ตรงนี้มีอีกนะเพื่อนๆจ๋ามีเยอะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทพเทวาทับกัน เบียดกัน เทพเทวา นี้จะเป็นศิราหุ้มทองมีแต่ไซส์ใหญ่กันทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้จัดกันไปเลย ป้านันจะโละตู้ให้เลยนะคะ อันนี้ปูทิม ไซส์ใหญ่อลังการกันมากเดี๋ยวป้านันยกให้ดู ตรงนี้มีสองกระถางเดี๋ยวป้านันจับต้นนี้เลยเอาใครอยากได้ต้นรีวิวรีบมากันเลย ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะปูทิมนะคะ70 บาท ราคานี้นะคะ อันนี้จะเป็นบอนกาบ ฤาษี มงคลฤาษีมงคล70 บาทนะคะฤาษีมงคล ต้นนี้ก็มาอยู่ตรงนี้อีกเจ้าเวียงพิงนะคะ ฤาษีมงคลอันนี้จะเป็น สาววารินสาววาริน70 บาท วันนี้จับอะไรก็70นะคะจับอะไรก็70ใครต้องการเอาไปทำฟอร์มกอโคตรคุ้มเลยวันนี้ อันนี้จะเป็นสีสองรักนะคะสีสองรัก อันนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีกัดสีสวยๆใบนะคะสีมีมิติดีจังเลยสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า นี่สวยมากเลย70 บาท อันนี้จะเป็น พระไวยพระไวยป้านันจะลืมชื่อซะแล้ว พระไวยนะคะพระไวยก็70อันนี้จะเป็นนพเก้านพเก้าหน้านี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆ70แข็งแรงแข็งแรง นพเก้านะคะนพเก้า ใครอยากได้รีบทักป้านันมาเนอะ ต่อมาจะเป็นเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิโตขึ้นนางก็สวยนะเพื่อนๆจ๋านี่เจ้าจักรพรรดินะคะ ด่างนะคะด่างเลยนี่ใบนี้ออกมา สวยเลยนี่กำลังจะ นั่นออกมาด่างสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าเจ้าจักรพรรดิ70 บาทนะคะ ต้นนี้ ป้านันนึกได้แล้วชื่อฟีนิกซ์ฟีนิกซ์นะคะเพื่อนๆจ๋าฟีนิกซ์ให้70 บาทสวยมากเลยฟีนิกซ์ โหเงากวนอูต้นนี้ ใบดกมากเพื่อนๆจ๋าใบดกฟอร์มพุ่มเลย ให้70 บาทนะคะเงากวนอู ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวยงามต้นนี้ก็สวยงามมากทับทิมเมืองจันทร์ต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋า70 บาท รีบกันเลย รีบจับจองกันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทนะคะวันนี้ขายกันแบบ โละตู้กันไปเลย อยากเคลียร์พื้นที่นะคะ จะได้เอาต้นใหม่มาใส่เบบีกำลังออกนะคะอันนี้จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะจับอะไรก็70กันไปเลยวันนี้นะคะป้านันจะมาเคลียร์ตู้นะคะโละตู้ ต้นต่อมานะคะอันนี้จะเป็นมณีทองมณีทองก็สวยนะคะเพื่อนๆจ๋ามณีทองกัดสีมาสีสวยๆกันเลยมณีทอง อุ้ยชมพูทวีปต้นนี้ละน่ารักน่ารักเนี่ยเอา70 บาทนะคะชมพูทวีป ราคานี้นะคะเพื่อนๆจ๋าหน้าเลยเอา อันนี้จะเป็นออมนาคนะคะออมนาคป้านันมี เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าเอารีบเลยใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอไปรวมกันเป็น3ต้นในกระถางเลยนะคะ สวยงามมากมายทำฟอร์มกอแล้วโอ้โหอลังการมาก อันนี้เลิศมงคลนี่เลิศมงคลนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นประมาณนี้เลยนะคะ เลิศมงคล บอนสีสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นรัตนบุรีรัตนบุรีอันนี้ก็โตขึ้นก็สวยนะคะอันนี้ก็เริ่มกัดสีมันๆมาแล้วป้านันมาขายราคาเคลียร์ตู้กันเลยนะวันนี้นะ มาประจัดโปรให้ราคาเคลียร์ตู้กันเลย นี่จะเป็นเรือนหลวง เรือนหลวงโตขึ้นนางก็สีชมพูสวยๆเลยนะคะเรือนหลวง ชื่อดีมากเลย ชมพูทวีปป้านันมีหลายกระถางนะคะนี่มามุมนี้ก็เห็น อาจจะเป็น จังหวัดลำพูนตับจังหวัดนะคะใครอยู่จังหวัดลำพูนหรือใครสะสมตับจังหวัดนะคะเป็นบอนใบกลมจังหวัดลำพูนนะคะเป็นบอนใบกลมนี่ใบห่อห่อเป็นทรงถ้วยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าน้ำขังถ้วยเลยนะ น้ำขังใบกันเลย บอนใบกลมนะคะ70 บาททุกอย่างทุกกระถางนะคะวันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นจอมทัพ จับอะไรก็70ไปเลยไซส์ใหญ่ๆโละตู้เคลียร์ตู้นะคะ70 บาทนะ70 บาทกันเลย เดี๋ยวป้านันพาดูอันนี้อีกก่อน ต่อมานะคะจะเป็น เทพเทวฤทธิ์นะคะเพื่อนๆจ๋าเทพเทวฤทธิ์ป้านันก็มาให้70 บาทนะคะเทพเทวฤทธิ์เนาะ คนไหนยังไม่มีนะคะบอนตัวนี้ก็สวยนะเป็นบอนใบป้ายนะคะ70 บาท ให้ราคา70 บาทกันเลยนะคะวันนี้เนาะ ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้พรพระร่วงพรพระร่วง70 บาทนะคะพรพระร่วง ต้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ พรพระร่วง อันนี้จะเป็นหนุมาน หนุมานหนุมานหักด่านหนุมานหักด่านก็70 บาทหนุมานหักด่านนะคะเพื่อนๆจ๋าหนุมานหักด่าน ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ นางสวหะเยอะเลยนะเพื่อนๆจ๋านางสวหะอันนี้จะเป็นนางรากสดเทวีนางรากสดเทวี70 บาทกันเลยวันนี้ขายราคาเคลียร์ตู้โละตู้กันนะคะ ขายราคาโละตู้กันเลย ให้หมดให้นั่นไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าจะได้เอารุ่นใหม่เข้ามานะคะ ป้านันไม่มีที่ป้านันขายโละตู้เพื่อต้องการที่เนาะอันนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะคุณหญิงทองม้วนเอาให้อยู่ที่70 บาทใบห่อใบนั่นสวยดีจังเลยเพื่อนๆจ๋า70 บาทกันเลย งามงาม อุ้ยนางสวหะอยู่ตรงนี้ก็เยอะเลยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่70 บาทนะคะนางสวหะก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะเป็นบอนเก่าบอนโบราณน่าสะสมหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นพญาอนุชิตพญาอนุชิต เดี๋ยวป้านันหยิบให้ดูนี่ลูกกำลังออกมาแล้วนะลูกกำลังออกมาแล้วพญาอนุชิตก็70 บาท70 บาทจับอะไรก็70อันนี้ออมนาค มีนางสวหะแซมมาด้วยออมนาค นี่ออมนะไม่ใช่ขอโทษทีเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นเดือนตับเดือนเป็นบอนใบกลมเดือนเมษานะคะเดือนเมษามีนางสวหะแอบมาด้วยเดือนเมษาเนาะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ๆบิ๊กบึ้มกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาท เกินคุ้มกันเลยวันนี้ อันนี้จะมี2ต้นเทพเทวฤทธิ์ กับ เทพเทวาสองเทพเลยอยู่ในกระถางนี้ใครดูกระถางนี้นะคะมาถึงกระถางนี้ ใครไวใครได้เด้อใครไวใครได้เทพเทวฤทธิ์กับเทพเทวา70 บาท อันนี้ร่ำรวยนี่ร่ำรวยร่ำรวยกับอะไรมั่งเนี่ยแอบอยู่ในหนุมานเพื่อนๆจ๋าแต่ยังไม่รู้ว่าหนุมานเข้าเฝ้าหรืออะไร มีนั่น จัดไปป้านันก็โละให้ ร่ำรวย70 บาทมีหนุมานแถมไปด้วยจัดเลย70 บาทนะคะ ราคาเคลียร์ตู้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่จะเป็นขุนศรีคชคงนี่กำลังกัดสีมาแล้วนะคะขุนศรีคชคง70 บาทนะคะใครอยากได้เอาไปทำฟอร์มกอ บอกเลยจัดให้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหล้าปี เหล้าปีนะคะเหล้าปีเดี๋ยวป้านันถอนหญ้าให้นะ เหล้าปี70 บาทนางรากสดต้นนี้ก็สวยเนี่ยป้ายสวยๆเลย ถอนหญ้าออกจากเหล้าปีก่อน โอ้ย ต้นนี้นะคะต้นนี้มหาโลหะสีหวานหวานกันเลยนะคะมหาโลหะ70 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋ามีหลายกระถาง พอแบ่งปันเพื่อนๆได้หลายหลายคนนะคะ สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็น พระรักนะคะเอาเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีมาสวยๆพระรักนะคะ70 บาท อันนี้จะเป็น จังหวัดเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่เลยเอาให้70 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆโละตู้เคลียร์ตู้กันไปเลย ต้นนี้จะเป็นสยามเพิร์ลสยามเพิร์ล70 บาท โอ้ยชายชนต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ้ะนะชายชนนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ชายชนสวยๆไซส์ใหญ่ๆ70 บาทป้ายสวยมากเพื่อนๆจ๋า แดงสวยมากเลย70 บาท วันนี้จับอะไรก็70นะคะจับอะไรก็70เล่าปีกระถางนี้ มี2ต้นในกระถางเล่าปีแล้วแถมมีชมพูทวีปน้อยๆ อีก1ต้นกระถางนี้เท่ากับ3ต้น70 บาทจัดกันเลย ใครอยากได้รีบทักมา ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ลืมชื่อแล้วอันนี้เดี๋ยว รัตนสิน รัตนสินนะคะ70 บาท สะดุดหน่อยก้มหน่อยเงยหน่อยลืมชื่อเนี่ยเพื่อนๆอันนี้จะเป็นยักษ์รณพักษ์กับ อะไรเจ้ากรุงลงกายักษ์รณพักษ์กับเจ้ากรุงลงกาเอา70 บาทนะคะ ใครได้ฟอร์ม2ต้นก็โชคดีไปป้านันจับแล้วก็ให้เลย อันนี้จะเป็น วาสุกรีแผงวาสุกรีแผงสูงสวยใหญ่เลยนี่เพื่อนๆจ๋าวาสุกรีแผงนะคะ70 บาทแผงแต่สวยเด้อแผงแต่สวยนะคะ งามงาม70 บาทไซส์ใหญ่ๆ ต่อมาอันนี้จะเป็น อะไรนะมณีอะไรนะ ป้านันลืมเนี่ย อะไรสักอย่าง อันนี้ก็สวยอันนี้ก็กัดสีชมพูใบดกสวยด้วยป้านันลืมชื่อเอาให้70 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นบอนกัดสีนะ บอนกัดสีกัดมาแล้วสวยมากงามอลังชังเลย อันนี้จะเป็นหมอสีน้อยหมอสีน้อยนะคะหมอสีน้อยเป็นบอนใบกลมนะคะบอนใบกลมเอาให้70 บาทกันเลยหมอนสีน้อย ก็จะประมาณนี้อันนี้นี่ออมนาคต้นนี้ ออมนาคมีจำนวนนะคะเพื่อนๆจ๋าออมนาคก็มีจำนวน ต่อมาอันนี้จะเป็นหนุมานอมพับพาหนุมานอมพับพานะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทไซส์ใหญ่ๆโอ้เจ้าจักรพรรดิตรงนี้มุมนี้ก็เยอะนี่ เยอะนะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยว ป้านันลืมชื่ออีกแล้ว อันนี้จะสุดรักสุดรัก70 บาทนะคะสุดรักนะคะ ชายชนต้นนี้เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย70 บาทเลย ชายชนนะคะชายชน อันนี้จะเป็นโฉมปราด โฉมปราดนะคะโฉมปราด70 บาทเหมือนกัน โฉมปราดนะคะอันนี้จะเป็นบอนกาบบอนกาบนะเทพประสิทธิ์โอ้โหไซส์นี้ ป้านันก็มาโละให้เคลียร์ให้เลย70 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆดูลายสวยมาก70 บาทนะคะ ขอให้หมดอย่างเดียว ต่อมาอันนี้จะเป็น มัจฉานุอันนี้มัจฉานุนะคะมัจฉานุเอาให้70 บาทนะคะมัจฉานุ นั่นไก่ต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋า ไก่ต้นนี้ก็สวย ไก่ชัยรัตน์ต้นนี้ก็สวยงามมากมี 2-3 ต้นนะด้านนี้สวยๆเลย70 บาททั้งนั้นเลยนะคะ70 บาททั้งนั้นเลย สวยๆกันทั้งนั้นเลยอันนี้จะเป็น ชาละวัน ชาละวันหรือ เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นลูกไม้โอ้โหใหญ่แท้ละ ใหญ่กลมมากเลย70 บาทเอาจะห่อ
อะไร
โอ้ยมุมนี้เพื่อนๆจ๋าหนุมานอมพระพาต้นนี้สวยมากเลยต้นนี้สวยมากเลยนะคะนี่ใบกลมเลยนะคะ หนุมานอมพระพา อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธง70 บาทนะคะจับอะไรก็70นะคะวันนี้เนาะอันนี้จะเป็นแตงโม70นะคะแตงโมรู้สึกจะเห็นต้นเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋ามีต้นเดียว อันไหนมีเยอะเดี๋ยวป้านันบอกว่ามีเยอะเนาะ อันนี้จะเป็นคุณหญิงหรือเจ้าสาวเอาให้ป้านันให้เป็นคุณหญิงแล้วกันมีด่างมานิดเดียวให้เป็นคุณหญิงเลย ให้อยู่ที่70 บาทนะคะวันนี้จับอะไรก็70ทั้งนั้นเลย จับอะไรก็70นะคะ จัดไป ต้นนี้พญาพันวังกับรวยล้นฟ้าเอาอยากให้เอากระถางนี้ก็70นะคะรวยล้นฟ้ากับพญาพันวัง จัดไปเลยให้รัวๆกันเลยนะคะ ให้แบบรัวๆกันเลยอุ้ยต้นนี้อึ๊บ ฉลองกุ้งกับ อะไรนะ อันนี้อะไร รัศมีเงินฉลองกรุงกับรัศมีเงิน ไป นั่นเอาเลยให้70 บาท ใครเจอแพ็คคู่นะคะโชคดีเลยอันนี้จะเป็น พรหมพิมานกับ อะไรสักอย่างพรหมพิมานกับอะไรก็ไม่รู้ให้70 บาทเขายังกัดสีไม่ชัดเจนป้านันก็เลยจำชื่อไม่ได้ ยังไม่รู้ชื่อพรหมพิมานกับอะไรไม่รู้70 บาทจัดไป อันนี้จะเป็น นาง วิชุดา นางวิชุดากัดไปป้ายกันอย่างนี้เลยอันนี้ก็70 บาทนะคะนางวิชุดา อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณอันนี้ จะเป็นอะไรนะเดี๋ยว อะไรนะคนสักอย่างเนาะนี่ป้านันก็ลืมชื่ออีกแล้วอุ้ยให้70 บาทเหมือนกันให้70 บาทจะ ปัดโทรศัพท์หล่นให้ได้แหละ อะไรสักอย่างนี่แหละอ้าว โอ้ยมณีทองต้นนี้ใหญ่อลังการ70 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณนะคะ70 บาทสีชมพูมาแล้วนะกำลังมาแล้วนะสีชมพูกำลังออกมาแล้ว70 บาทนะคะ สวยๆเลยป้านันเคลียร์ตู้นะคะวันนี้ขายโปรเคลียร์ตู้กันเลย ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไก่ตัวงามไก่แก้วตัวงาม2ต้นในกระถาง70 บาทนะคะจัดไป ให้กันแบบรัวๆกันไปเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะคะป้านันก็จะ พอประมาณนี้ก่อนนะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวป้านันมาจัดเคลียร์ตู้ให้ใหม่นะคะมาจัดโปรเคลียร์ตู้ตู้อื่นอีกเนาะวันนี้เคลียร์แค่นี้พอ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีนะคะ